ส่วนที่จังหวัดพัทลุงครับคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนนับพันคนครับได้ร่วมกันแห่ผ้าขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีที่มีอายุมากกว่า 360 ปีเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2567 ครับ ที่วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุงนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนางสุพัชรีธรรมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดพัทลุงหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพัทลุงนับพันคนครับต่างสวมแต่งกายนะครับด้วยชุดสีขาวร่วมกันประกอบพิธีแห่ผ้าขึ้นพระเจดีย์ ขอไปครับในพิธีในการประกอบพิธีนะครับแห่ผ้าขึ้นพระธาตุเจดีย์เนื่องในวันมาฆบูชาเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีซึ่งเป็นการสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนให้คงอยู่สืบไปครับตามแบบที่ปฏิบัติกันมาในทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แล้วก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ สำหรับพระเจดีย์พระธาตุเจดีย์นะครับวัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีเนี่ยก็เป็นพระธาตุเจดีย์ที่มีอายุยาวนานกว่า 360 ปีเดิมเป็นที่ตั้งของเมืองพัทลุงครับโดยมีภูเขาล้อมรอบในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระเจดีย์ดังกล่าวนะครับก็มีกำแพงลักษณะเป็นป้อมค่ายที่สร้างขึ้นมาในสมัยพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาโดยมีวิศวกรชาวฝรั่งเศสครับที่เดินทางเข้ามาในสมัยนั้นพร้อมกับสร้างป้อมค่ายกำแพงเมืองแบบชาวตะวันตกขึ้นหลายแห่งตามหัวเมืองสำคัญครับ